ปราสาทตาควายเนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรบใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาจะเข้าไปต่อไฟให้ทหารใช้ ปรากฏว่าจังหวะที่ขับรถเข้าไป BM21 มาพอดีเลยค่ะหนีตายกันก่อนได้ต่อไฟอะค่ะ
หมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงหมอบหมอบหมอบ เอาไปไปไป หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไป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 
หมดหมดหมด
โอเคทุกคนปลอดภัยนะ ทุกคนปลอดภัยแม็กยังโอเคนะ แม่เจ็บไหม นิดนึง ไปไม่เป็นไร เรายังโอเคอยู่ ไปสิ มารีบทำมา
นี่เลยค่ะรถส้มการไฟฟ้านะคะทั้งทหารทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องวิ่งหนีตายเข้าหลุมหลบภัยเข้าบังเกอร์ค่ะหนีลูกจรวด BM21 จากฝั่งกัมพูชาต้องรอจนเสียงเงียบแล้วก็สงบจริงๆเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยถึงจะออกไปเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ